ยาวไป โอ้ เดี๋ยวเครื่องโป๊ะ
น้อยๆก็กรีดเด้
เนาะ ดื่มกันไป พิษแต่ว่าเปิดไฟบ่ได้เนาะ
มีแฟลชบ่
อืม
ตัวไรสดบ่ เว้ย
เออ
เอ้ยตัวแต่กัน
หาบ่เจอ เจอแล้วเทื่อนี้
ตัวน้อยๆก็กรีด
ได้การมานี่ เห็นแล้ว
มันสิบ่พอมันสิบ่พอหมื่น
โอ้ยใช่รับจอบไลฟ์ มองตัวนี้
อืม บ่รวยลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งตัวแล้ว
<laughs> มื้อนี้ก็ดีประกอบกงประกอบกาบเรียบ อีหม่องหันตัวเนาะ
โอ้ยเมื่อหานอนทนตัว มื้อเช้ายังมารถ
มื้อนี้ก็ซ่อมรถตัวโอเค
คันไหนบัด
อ๋อรถตัวนี้ใส่กาบกระพอน
เออ
เลี้ยว ขี่คันนั้นละเมื่อ
ขี่คันซ่อมเนี่ยมือ
อืม
คันนี้ทิ่มอันนี้ มื้อเช้ายังมา
ถ่ายคลิปเลิกไลฟ์สด
ไลฟ์สดแหล้ว
บ่
มันมีผู้เบิ่งอยู่
เออบ่เป็นหยังหรอก
ย้อนหลังเอาดอกเนาะ
เออเขาก็มาเบิ่งย้อนหลังในอยู่วิดีโอ ถ่ายไปเรื่อย ไม่กรีดยางเดียว
นอนหรือยังครับผม ไม่มีการตอบรับเลย ขอบคุณสองคนนะครับผม รอบดึกนะครับผมกรีดยางนะครับ มากรีดยางกับพี่ชายนะครับผม น้ำยางไหลดีมากเลยนะครับโอ้ยขอบคุณห้าคนนะครับผม แจ่มๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
ระวังตลกแน่ ร้อยคนดูร้อยคนไปดู
โอ้สวัสดีห้าสิบแล้วนะครับผมห้าสิบคนแล้วนะ
สวัสดีสองร้อยคนดูเรามันตลก
สวัสดีสองร้อยคนดูนะครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้สวัสดีห้าร้อยคนนะครับผม
ตั้งแต่ให้ทั้ง แค่ทั้งมันกี่
โอ้ขอบคุณห้าร้อยคนแล้วนะครับผม แจ่มๆเลย เบิ่งครับพี่น้องเบเบสิก เบสิกครับผม อันนี้ยังไม่ทันได้เก็บนะครับยัง มีอยู่นะ เมื่อกี้กับน้องซ้ายนะครับผมโสดอยู่
อยู่
สนใจไหมครับ เอฟ ซี โอ้ขอบคุณหนึ่ง
พูดพูดพูดไปคุยกูแม่
หนึ่งพันคนนะครับผม
เดี๋ยวมันต้นยังไง
ทรายโสดนะครับ โอ้ขอบคุณมากๆนะครับผม
อืม
ในการนะขอบคุณมากครับผม
บู
สิบคนแล้ว
แบบเซียนเลย สุดยอดเจอเซียน เอาเนี่ย
ขอบคุณห้าร้อยคนแล้วนะครับผม
อ่ะตัวนั้นคือบุกี้คือยางไกลปืด
ครับ
อืม
คอยทวงอยู่วังหันนี่
อู้ต้น
โอ้ไหลดี
ต้นใหญ่นี่
ไหลดีนะครับผมโอ้โห
เต็มอันนี้เลยเนาะ
ดูเอานะครับดูเอา ไหลดีมากเลยนะครับผม น้องมันก็คุยสาวนะครับ ไม่อยู่ไม่นอนเนาะ <laughs> ไม่หลับไม่นอน โอ้ขอบคุณหนึ่งพันคนแล้วนะครับผม หวานเจี๊ยบ
ผีตัวนี้ไงมาเบิ่งให้ดีมาเบิ่งให้ ไม่ใช่นะ
ต้นใหญ่ๆนะครับผม ดูเลยนะครับ โอ้โห น้ำยางนะครับผมดูชัดๆหน่อย อ่า ไหลเจี๊ยบเลย โอ้โห น้ำยาง แจ่มๆเลย ไหลดีมากเลยนะครับ แจ่มๆเลย เรียบร้อย คอมเมนต์ได้นะครับผม
คนมึงจะไล่ไปหนึ่ง
ขอบคุณหนึ่งพันคนนะครับผม หวานเจี๊ยบ เอาตอนนี้ทำไมไม่ไหลอ่ะ หวานเจี๊ยบเลย คนคนหล่อนะครับเมื่อกี้
อย่าเบื่อหาเลย
มาพี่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 
ตามใหม่ตายใช่ไหม
แบบไง มันองค์มังกร
อืม โอ้โห ขาวมาบเลยนะครับผม
พี่ ขาวมา <laughs> สูได้อีก
โอ้ลาซ้ายอยู่ด้วยไอ้ มันอยากรั่วเลย
เราไทยทำไมมีลาวแปดมาด้วย
โอ้ไหลดีมากเลยนะครับผม
อีแผะว่ะ
หวานเจี๊ยบ
โอ้อีแผะว่ะ
หวาน หวานเจี๊ยบ อย่าไปไก่มันเนี่ยมันตื่นเนี่ยนะมันนอนอยู่ เออเจอของดีนะครับผม
นี่นาคือกันกับเธอเลย นี่แอะ อันรู้ เอาตัวนี้หน่อยมันคืออ้วนเหรอวะ แอะแอะ นี่ดูมัน ฮะ หัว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 
ภาษาเพื่อนยองนี่มึงเหรอ หวานเจี๊ยบ
เนี่ยที่ไหน ลูก โอ้สะกอนอัดยังหลายเถอะ
ไล่สดดิ ที่อักยังไง
หัว ได้เลย
อย่าเบา คำหยาบเด้อ อะไร หวานเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวนาเขามาดูผ้าเขาบอก
ยาวไปนะครับยาวไป ถ้าถึงหนึ่งหนึ่งพันผู้ติดตามเมื่อไหร่จะโชว์หน้ารอๆให้ดูนะครับผม
บู
รีบกัน จะเห็น ถ้าอยากเห็นหน้าผม รีบกดติดตาม
เบื้องหน้าคนกรีดยางเท่านั้น <laughs>
<laughs> หวานเจี๊ยบ โอ้ขอบคุณหนึ่งหมื่นแล้วนะครับผม
อื้อหือ
ขอบคุณหนึ่งหมื่นแล้วนะครับผม ปลอบใจไปก่อนช่วงนี้ พรุ่งนี้รอรอดูคลิปเต็มได้เลยนะครับผม พรุ่งนี้จะลงนะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดไปก่อน โอ้ขอบคุณสองหมื่นการดูนะครับผม เอาไปครับ
ใช้มันใส่ลวดวะคือใส่บ่สร้าง
บ่ตรงบ่
เนี่ยมันหลวม
อ๋อ บ่แน่นเนาะ
อืม
เวลามัน หลายขึ้นมันก็สิ ตูดลง คนดูชื่ออะไรกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยนะครับผม อยากรู้จักชื่อ เอฟ ซี นะครับผม คนหล่อคุยสาวนะครับผม นั่งอยู่ที่เดิมตั้งนานแล้ว ยังไม่ไปไหนเลย ใกล้จะมุดดินหนีแล้วนะครับ เขิน โอ้ขอบคุณสองหมื่นแล้วนะครับผม
ที่ว่าระบบคุณ
มาดูคนหล่อกรีดยางนะครับผม นั่นเนี่ยหวานเจี๊ยบ
ได้สุดบ่อยังนี่
เมื่อไหร่สดตัว
อยู่ในไส
มี YouTube เนี่ย
คนเบิ่งจักหมื่นเนี่ย
สองหมื่นเลย
สองคน
สองหมื่นเลย ไล่ได้หาหน้าที่สิบหาเว้ยข้าวเดียว
สิบห้าคน
อืม มานี้ นอนหมดแล้ว สงสัย
ทุกคนใน TikTok
อ่ะใช้น้ำมันกีด มีแต่โปรตัวนี้ ไปต่อ อืม เอิ้นเอาเลยเนี่ยนั่งไห้อยู่ผู้เดียวนี่หมู่นี้จาก
อืม
วันนี้บ่นอนนี่
เรียนครูกันแน่วะ
โอ้ย เป็นท่าได้เครียด บ่กล้าลอยเมื่อดอกกุญแจรถอยู่ทง รอบคอบปานหยัง สิ่งเป็นสิ่งลูกน้อง โอ้ว่ะ
เจ็ดปาก
ข้อยบ่เคยเฮ็ดแรงปานนี้จักเทื่อเดะตั้งแต่อ้ายเฮ็ดให้มา เจอลูกน้องมาดึกมื้อเดียวคืนเดียว รู้สึกว่าหันคักโลด
เปิดปาก
โอ้ เหี้ย ต้นอะไรไม่รู้นะครับผมมีแต่หนาม ขอบคุณที่ยังดูนะครับผมไม่ทิ้งกันนะ นอนหลับฝันดีนะครับ เอฟ ซี คืนนี้
เบย คือโหดแท้
ส่วนพี่คงยาวไปต่อไป ยังไม่ได้นอนนะครับผม เหลืออีกหลายสวนอยู่นะครับ อากาศ หนาวมากเลยนะครับทางนู้นหนาวไหมครับ ระดับสายนอกหมอก วันนี้มากรีดยางนะครับผม ไม่ได้ประจำการนอกหมอกนะครับผม โอ้โห ไหลดีมากเลยนะครับผม ติ้ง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 เลย เสียงอาจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่สบายนะครับ
อืม
อืม จากหนึ่งหมื่นเหลือหนึ่งพันนะครับผม
อืม
ไปนอนกันหมดแล้วเหรอ
เหลือหน่อยคนแฮะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วคอมเมนต์มา มาบอกหน่อยนะครับผม ไม่มีเวลานะ กี่ทุ่มแล้วนะครับผม คอมเมนต์มาบอกหน่อย ไผพนังไห้อยู่พุ่นยังไม่ทันไหลเลยต้นนี้ ยังไม่ทันไหลเลย น้ำต้นมันคือไหลดีแต่
ไม่ใช่หรอ ครับแล้วต้นคือว่านี่แหละแล้วต้นใบหลายมันก็ออกดี
มึงไปบ่
แล้วต้นมันสมบูรณ์มันก็ออก ออกหลายต้นมันสมบูรณ์ก็ออกพอส่ำหนึ่งนี่แหละ
ใบบ่อันนี้ปานใดเนาะนั่งต้นก็ได้
อืม ต้นมันต้นมันน้อย
อยู่อยู่ดงแนวนี้บ่
โอ้โหบ่แล้ว
ครึ้มกว่านี้อยู่ดง
มืดตึบ
ใบมันหลายกว่านี้เนาะ
อืมต้นมันใหญ่
บ่คือจั่งซี้
ตัวนี้มันก็ตัวนี้มันยางเฒ่าอยู่ดิ ยางเฒ่าอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้บำรุงนะ
เออ
คือบ่ได้บำรุง
ยังต้นมะม่วง
บำรุงมันต้นใหญ่กว่านี้มันอยู่ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วบ่นี่ แต่ว่าต้นมันบ่ได้บำรุงมันแต่ต้นน้อย มา
ขอบคุณคนดูที่ยังไม่นอนนะครับผม
บีบบ่
ต่อไปนะครับ
บีบบ่ครับบีบบ่
ดีมากเลยนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งนอนนะ ยาวๆครับคืนนี้ น่าจะไลฟ์ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับผม เกี่ยวข้าวออกแล้ว
อู้ยังคือบ่ลงตรงแรง
โอ้โหแย่แล้ว
ฮะ
แย่ครับแบบนี้
อะไร
แบตสิเบิด
ห่วย เบิดไว้ฮะ
โอ้ยสามมือ มือที่สามมือนี่
ประสาทนะเว้ย
มาให้มันเบิดคักๆซะก่อนเหลือจักสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ยี่สิบ
โอ้ยังอีกเยอะ
อีกอีกยังอีกยาวไกล
อีกเยอะ
คันแม่น เครื่องเก่านั่น <laughs> คือสิอันเบิดแล้วป่านนี้ดับ
โอ้โหตัวมันเสื่อม
แม่น vivo ดับแล้วป่านนี้ ได้อีกอยู่ดอกกรีดยางแล้วพู้นละ
อยู่บ่หลายพอดีแล้ว
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เลขกี่บ่หลายแล้วพอดีแล้วนะ
ในป่าไม่มีสาวนะครับผมขอโทษที คนดูเคยมีแบบนี้ไหมครับผมเคยมีป่ายางไหม และต้องมากรีดตอนตอนกลางคืน นี่แหละครับผมชีวิตคนไม่รวยนะครับผม ต้องดิ้นรน นิดนิดหนึ่งนะครับผม
รวยอยู่รวยอยู่ แต่ว่ารวยไม่รวยอยู่
ยังไม่พอนะครับผม เนี่ยตัวนี้คือมอนกรีด
มันจะขีดไปอยู่
ใช่หมอนั่นไปให้อยู่ใช่เลย
อู้ดินคือปวดเหรอ มาเฮ็ดละโงก
ของแท้นะครับผม เหมือนเห็ดเลยนะครับผม โอ้ตัวนี้ออกดีนะครับผม ขอบคุณหนึ่งหมื่นคนนะครับผม
เยอะ
ตอนนี้ก็จะสามสิบนาทีแล้ว มาครึ่งหนึ่งครึ่งทางแล้วนะครับผม พอดีกันกับแบตยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยหางบ่ให้บ่อยากให้ถือดินบ่ถือซ้ำ บางงานบ่
เป๊ะลงบน
อืม
เมื่อวานเจี๊ยบเลย อืม มีหยังนอนบานนี่ขอความยังอีก
ใส่ละแท้เหรอ
ไลฟ์สดอยู่จะทักมากวนนะครับผม
เด้อ
มากับน้องทรายคนรอ
มาเว้ย
กรีดยางทั้งคืนครับวันนี้ ยาวๆ โอ้ขอบคุณสองหมื่นนะครับผม
เอามือนะ
สองหมื่นคน เสร็จแล้วนะครับผมยาวไป ต่อไป ไหลดีมากเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็ไหลดีมากเลยนะครับผม โอ้ยยาวไป ยาวไปนะครับ ตัวนี้ก็ไหลดีนะครับ
แบตเบิดครับแบตเบิดแล้ว
ขอบ ขอบคุณสองหมื่นคนนะครับผม
แบตเบิดแล้ว โอ้เอาถือสายเนี่ยปวดยัง
ลอย
ขอลงไลฟ์สดก่อนนะครับผม
ต้นนั้นต้นนั้นดิ ฮะ ลอยวะ
เรียบร้อยจ้ะ